สวัสดีครับ วันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว ล้อ น่าจะเป็นลาย BBS ทรงเดียวกับ HRE อะไรพวกนี้ครับ เป็นก้ามปูนะครับผมก้ามปู 5 คู่นะ ตัวนี้เป็นขอบ 17 นะครับ กว้าง 7 นิ้วครึ่งออฟ 35 เป็นสีประมาณ Hyper Silver นะ ออกประมาณแบบ silver silver เหลือบๆอะสีบลอนด์เหลือบๆเงินเงินอะ เดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆนะครับ จะมีโลโก้นะครับ เป็นสีจริงๆมันเป็นสติกเกอร์นะ ตรงนี้มันจะเป็นแบบ สติกเกอร์มันเป็นโลโก้สีเงินนะครับ แล้วก็สเปคจะเป็น5รู114 ตรงรุ่นกับ Honda Civic Accord Camry Juke อะไรพวกนี้ใส่ได้เลยนะครับ ขอบ 17 สเปคนี้ล้อไม่ล้นเลยนะครับ อยู่ในซุ้มเลยนะ ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวติดนะครับ จ้ำ นั่ง 5 คนได้สบายนะครับ ก้านค่อนข้างที่จะคมมากๆเลยนะตัวเนี้ย เห็นไหมก้านคมนะครับ เพียวแล้วก็มีความหนาข้างในนะครับทำให้มีความแข็งแรงระดับหนึ่งเลยนะ ตัวก้านนะครับก็จะยังอยู่ก็ไม่อยู่นะ ถ้าเอาจริงๆถ้าขูดเนี่ย ก็สามารถโดนก้านด้วยนะครับ แล้วก็ขับระวังนิดนึงแล้วกันนะครับ มันซ่อมยากนะ โมเดลสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานยูสตานะ ล้อเปล่าชุดนี้ราคาไม่แพงมากนะ สวยมากๆเลยนะ ชุดนี้ล้อพร้อม ยางนะครับ จะอยู่ที่ 21,500 นะครับ แต่ถ้าซื้อแยกล้อนะ ถ้าซื้อแยกล้อนะ จะอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ ก็ลองดูไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ ตัวนี้รัดด้วยยางไทย Deestone นะครับ 215/4 57 อันนี้เอาไปใส่ Civic นะครับผม ใส่ Honda Civic ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะ FD FB FC ใส่ได้หมดเลยนะครับผม ล้อยางชุดนี้ 21,500 บาท ส่งฟรีใส่ฟรีนะครับ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะครับ มีแถมน็อตให้ 1 ชุดด้วยนะครับ สวยมากๆเลยนะ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ ลองดู เผื่อใครหาแนวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีสี Hyper Silver กับสีดำด้านนะครับ สนใจสอบถามได้เลยที่นครทรัพย์ยางยนต์ 0945409999 สวัสดีครับ Perfect.